วากาซากิคุง
ครับ
แม่นี่เป็นใคร
ครูประจำชั้นคนใหม่ครับ
ยามากุจิคุมิโกะชื่อเล่นยังคุมิ ขอฝากตัวด้วยจ้ะ
จริงสิผมนึกออกโอ้ยยายเอาอีกครูคนใหม่น่ารักจริงๆว่ะ
แต่ฉันชอบแบบยาซากุระเซ็กซี่สุดๆเลยสุดยอด
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
นี่ยังมือเลย
วันนี้ฉันได้กินแน่เว้ยจะบอกให้ฮะ
หรืออาจจะแพ้เหมือนเมื่อวานอีก
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาเล่นตอนพักดีกว่านะ
เฮ้ยเอาไพ่จะคืนมา
ครูจะเก็บไว้ให้ก่อน
แหมพูดไม่ฟังบอสเอาคืนมาไงเล่าโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ลูกมาเลย
พบเงินร้อยเยนเจ้าค่ะ
โถ่
เอ้ย พี่จะเหิมเกลิมใช่ไหมฮะ เฮ้ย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 ไม่ลงไม่ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเงินให้ดีๆหน่อยสิ ทุกคนเชิญประจำที่ได้แล้วขอเช็คชื่อเลยนะ
โอ้โอ้ยเพิ่งรู้สึกเจ็บนะโอ้ยเจ็บโอ้ยเพิ่งรู้สึก
ห่วยเอ้ย
ใครด่าฉันวะฮะ
ตรงนี้ไง
อ๋อแกเองเหรอวะฮะ
ก็ใช่สิ
ตัวต่อตัวเลยมาเลยมา
เอาสิ
เอาเลย เอาเลยมา
เดี๋ยวสิเช็คชื่อก่อน
เอาเลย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 
เอาเลยมันหน่อยเอาเลย เอาเลยเต็มที่เลย
เต็มที่
อัดเลยเอาเลย เอาเลย
เอาสิ
โอกาตะยามาโตะกับคาสมะเรน
คุณคุยามากุจิครับ
ฮะ
คงถูกพวกแก๊งห้องสามดีแกล้งเอาแล้วสิครับตอนนี้
ไม่นี่เปล่านี่คะ
แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะพวกนั้นเขาไม่ทำอะไรรุนแรงกับครูผู้หญิงหรอกนะใช่ไหม
แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจนะคะ
ใช่ครับโดยเฉพาะโอกาตะยามาโตะกับคาซามะเรนต้องกาหัวไว้เลย
กาหัวอะไรคะ
ก็เจ้าสองคนนั้นทั้งตอนปีหนึ่งปีสองต่างเป็นหัวหน้าแก๊งแต่อยู่คนละห้องนะครับ
พอมาอยู่ห้องเดียวกัน จะไปลงรอยกันได้ยังไงล่ะคะ
ก็เลยต้องคอมเมนต์กันว่าข้านี่ละตัวจริง
สรุปว่าสองคนนั้นกำลังแย่งชิงบัลลังก์กันสินะคะ
แย่งชิงบัลลังก์คุณจะมาคุจิครับ
อ๋อเออเออคือคือคือว่า
ครูยามากุจิครับสบายใจได้เลยครับต่อให้แย่งชิงบัลลังก์กันแต่ตัวผมนั้นจะปกป้องคุณครูให้ปลอดภัย
คุณครูบ้าบ้าชอบผู้หญิงแบบนี้เหรอคะเนี่ย
เอ้ยผู้หญิงแบบนี้
ครับแบบนี้ล่ะ
คุณครูบาบาชอบผู้หญิงแบบนี้สินะคะ
จะจดอะไรไม่ทราบค่ะ
ครูใหม่ก็แบบนี้ละค่ะ
ถ้าฉะนั้นให้ผมเป็นผู้ช่วยห้องสามดีไหมครับ
ไม่ต้องค่ะเขตแดนของฉันจะขอคุ้มกันเองนะ
เขตแดน
ตายแล้ว
คือครูยามากุจิเนี่ยเธอจะชอบหนังบูล้างผลาญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชอบมากค่ะ
หนูชอบหนังแบบบูล้างผลาญเลือดอาบ
ไม่ต้องลงรายละเอียดหรอกค่ะ
เอาเป็นว่าแก๊งห้องสามดีแต่ไม่ได้พวกหัวรั้นเหลือขอก็ขอฝากคุณครูช่วยระวังชีวิตตัวเองไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ
พูดเวอร์หรือเปล่าคุณ
ครูยามากุจิยังไม่รู้จักพวกนั้นดีสิครับถึงได้คิดว่าพวกเรานะเวอร์ไปอ่ะ
สำหรับผมแล้วเนี่ยนะตัวการเรื่องคดีนั้นคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือแก๊งห้องสามดีนั่นแน่นอนเลย
คดีอะไร
อ่ะ
ก็นี่ไงครับนี่ไง นี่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 เห็นไหมเห็นไหมดูซะดูซะ
ออกอาละวาดที่เมืองชิโรคินรวมแล้วสามคดีใช่ไหมครับเนี่ย
ทั้งหมดเกิดที่ชิโรคินหมดเลยนี่คะ
ใช่แล้วรู้ไหมคำให้การผู้เสียหายบอกว่าคนร้ายเป็นวัยรุ่นประมาณม.ปลายด้วยนะ
เหตุผลแค่นั้นถึงกับสงสัยว่าเป็นพวกห้องสามดีเชียวเหรอคะเด็กมปลายมีตั้งมากมายนะคะคุณ
เด็กมปลายมีมากมายก็จริงอยู่แต่ไม่มีใครชั่วร้ายเท่ากับเด็กพวกนี้
ที่เจ้าพวกหัวทองเดินกันให้ทั่วโรงเลยอ่ะ
นี่คุณคะมองในแง่ร้ายไปหน่อยไหมเนี่ย
คนร้ายเป็นเด็กพวกนั้นจริงควรจะไล่ออกก่อนตำรวจมาจับก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับครู
เอ้ยเดี๋ยวสิหัวหน้าครู
มีอะไรเหรอ
ให้ตายสิพวกหัวหน้าครูคิดบ้าอะไรกันอยู่นะ ถึงร้ายกาจแค่ไหนแต่พวกนี้ก็มาโรงเรียนกันไม่เคยขาดแค่เพียงเท่านี้ก็เห็นได้ว่าพวกนี้ยังมีความรับผิดชอบอ่ะ อืม
เฮ้ยเข้าเป้าโชว์ เฮ้ย บูนี้เจ้าเลนมันวางท่าชวัดยากเลย
ถึงเวลาสั่งสอนให้มารู้สำนึกแล้วยามาโตะ
นั่นสินะ
ไอ้หมอนั่นน่ะตอนอยู่ในห้องเหมือนมันคิดว่ามันแกร่งกว่ายามาโตะอ่ะ
เฮ้ยคิดไปเองแล้วไม่ว่า เพราะว่าคนชนะ คือฉัน เฮ้ยพลาดแล้ว
แค่อ่อนข้อให้หรอกนะ
ก็บอกแล้วว่าตานี้เป็นของฉันไง
ตกลงนายจะท้าดวลกับยามาโตะจริงเหรอ
ใช่ สำหรับไอ้หมอนั่นฉันต้องชนะมันแน่
ฉันอยากคีบตุ๊กตาได้มั่งอ่ะ
เป็นตุ๊ดหรือเปล่าแก
นี่ไปก่อนนะ
ไม่ไปคาราโอเกะเหรอ
วันนี้ขอบายว่ะแล้วเจอ
เฮ้ยรอก่อนดิเฮ้ยเรน มนุษยสัมพันธ์มันแย่มากเลย
นั่นสิ
ความรักมีมากมายทุกหนแห่งก็แหมก็เหมือนอย่างในหนังนั่นไงสองคนเดินมาปะกันมุมตึกแค่แวบแรกที่ตาประสานตามหัศจรรย์รักก็เกิดขึ้น มันเหมือนกับโรมิโอกับจูเลียตไง
แบบนั้นมันมีแต่ในหนังจ้ะ
นั่นสิคะในโลกแห่งความจริงคงจะไม่มีหรอก
ต้องมีสิคะ
ไม่มีไม่มี
สำหรับผมเนี่ยคิดว่ามีครับ
เอ๊ะ
มีใช่ไหมครับ
เออชักไม่แน่ใจแล้วสิ เอามานะเอามาใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เกะกะจริงเว้ย
โอ้ย ตายแล้วสั่งจนได้สิ อ้าวโอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะ
ขอโทษครับ เป็นไรหรือเปล่าครับ
โอ้ย เดินไปมองคนละเรื่องอ่ะ
ขอโทษจริงๆครับ
คู่รักพรหมลิขิต
คือ ไม่ทราบว่าคุณน่ะ เจ็บตรงไหนบ้างครับ
ไม่ค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ยืนไหวไหมครับ ผมต้อง ขอโทษจริงๆครับ
เออไม่ค่ะ ฉันเลินเล่อเองค่ะ
งั้นขอตัวครับ
เฮ้ย ฮะ เออคุณว่าคุณคะ เฮ้ย หืม โรมิโอกับจูเลียต หรือว่านี่จะเป็น พรหมลิขิต
เมื่อวันนั้น แวบแรกที่ผมเดินชนคุณ ผมรู้เลยว่านี่คือพรหมลิขิต
ฉันก็เช่นกันค่ะ เวลาที่รอคอยก็มาถึง ด้ายแดงจ๋า
ยังคุมิกลับมาแล้วเหรอเนี่ย
โรมิโอ
เออ คือแต่ฉันชื่อเทรุโอะ เออเออ เออ เออเฮ้ย ยังคุมิ
มีอะไร
ใครจะได้ครองอากาโท เอาให้มันรู้กันไปเลย
<laughs> นี่เป็นคำท้าดวลเหรอ
เออ
ฉันรับคำท้าจะได้รู้กันสักที
หลังเลิกเรียน ไปเจอที่สวนชิรุคิน
อรุณสวัสดิ์ทุกคนนั่งประจำที่นะคะ
ส่งมาบอกให้ส่ง
ตรงนั้นน่ะทำอะไรกันอยู่นั่งที่เร็วเข้า ไม่ได้ยินแหละจ้าไปนั่งที่ได้แล้วค่ะ เอ๊ะ หัวหน้าครู
คาสมะ มานี่หน่อยดิ
ฮะ
บอกให้มานี่ไงเล่า
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ก็ทั้งตำรวจอยากจะถามคาสมะเกี่ยวกับคดีปล้นทรัพย์ที่เกิดขึ้นยังไงล่ะครับ
เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสี่ทุ่ม ทำอะไรอยู่ที่ไหนบอกพวกคุณตำรวจเขาไปซะดี
ๆฉันไม่ได้ทำอะไรนี่
ฉันถามว่าตอนนั้นอยู่ที่ไหนตั้งหากเล่า
พวกคุณสงสัยผมเหรอ
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ก็แค่ จากคำให้การของผู้เสียหาย บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นประมาณม.ปลาย
แล้วทำไมต้องเรียกฉันมาด้วยแล้วฮะ
ก็รูปร่างและหน้าตาคล้ายกับเธอไงเล่า
ฮะ
เธอเองตอนอยู่ม.ต้นเคยถูกจับและโดนคุมความประพฤติไม่ใช่เหรอ งั้นขอถามอีกรอบนะเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มเธออยู่ที่ไหน
คาสมะ รีบตอบไปสิ
อยู่ที่บ้าน
มีพยานยืนยันได้หรือเปล่า
ไม่มี ไร้สาระเนอะ ขอถามบ้างนะมีหลักฐานว่าฉันเป็นคนร้ายหรือเปล่า
เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงฮะออกลายแล้ว
แกพูดว่าอะไรเนี่ย
หยุด นิสัยแบบเนี้ยถึงถูกสงสัยยังไงเล่าไอ้หนู วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะ
ครั้งหน้าถ้าจะมานะไปหอบหลักฐานมาด้วยไอ้พวกบ้า
ตำรวจมาถึงที่ สำหรับเราไม่เคยมีมาก่อนเลย
เออ แต่ว่าคาสมะไม่ได้ทำอะไรนะคะ
การที่ถูกตำรวจสอบสวนน่ะ เป็นตัวชี้เลยว่าเด็กคนนี้ได้สร้างปัญหาและนั่นที่เป็นประเด็นสำคัญแล้วนะ แล้วแถม ยังไปต่อต้านเขาแบบนั้นอีก จะอยากโดนหรือไง
คาสมะคุง ฉันขอสั่งพักการเรียนเธอเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ก็เอาเลยสิ อยากจะพักการเรียนหรือว่าอะไรก็เชิญตามสบายเลย
คาสมะ
ไอ้เน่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  แสดงแสดงอารมณ์
ทำแบบนี้ได้ยังไงกันคะก็คาสมะบอกว่าไม่ได้ทำไม่ใช่เหรอคะ
ผมคิดว่าท่านทำถูกต้องแล้วนะครับท่าน
ครูยามากุจิ จะทำโทษหรือจะปล่อยไป ล้วนเป็นการสอนทั้งนั้น
เดี๋ยวสิคาสมะอย่าเพิ่งกลับนะใจเย็นๆก่อน
แบบนี้ก็ไล่ออกไปเลยสิ
อย่าพูดเป็นเล่นสิยังไงก็อย่าเพิ่งกลับครูจะไปพูดเกลี้ยกล่อมผอ.ให้เอง
คำพูดของครูใครเชื่อก็บ้าแล้ว
คาสมะ
เนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันนะ
พวกครูน่ะทำอะไรไม่ได้หรอก อย่าเล่นโอ้ย
กีตาร์จะโซโล่อะไรเตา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 
นี่มันอะไรกัน ทำไมยังหัวเราะรื่นกัน เพื่อนของพวกเธอไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ต้องถูกพักการเรียนนะ
เฮ้ยเพื่อนเหรอ ก็แค่คนที่เรียนห้องเดียวกัน
นี่ยังไงก็ต้องรู้สึกบ้างสิ ไม่เป็นห่วงเขาบ้างเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวนี่
ก็มีประจำอยู่แล้วนี่นะ
ไม่แปลก
หมอนั่นน่ะถูกกล่าวหาว่าทำผิดแล้วถูกสั่งพักการเรียนนะ ไม่คิดว่ามันประหลาดบ้างเหรอ
อุ้ยซาบซึ้งว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เยอะซาบซึ้ง
มากเลย
เวลาแบบนี้ยังมาล้อเลียนครูอีก
อย่ามาสั่งสอนหน่อยเลยนะ
ถึงเราจะพูดยังไง ก็เปลี่ยนอะไรไปไม่ได้หรอกนะ
พวกครูแบบแกนะ ไม่เคยฟังคำพูดของเราอยู่แล้ว
สรุปว่าช่างมันงั้นสิ
แต่จะว่าไปเนี่ย เจ้านั่น มันอยู่ที่แถวอุโมงค์ตอนเกิดเหตุด้วยนะ
เอ๊ะ
ฉันเห็นกับตาตัวเองเป็นมันแน่ๆ
เกะกะจริงเว้ย
พูดจริงเหรอ
จริง ไปเว้ย
ไปรอด้วยฮะรอด้วย
เฮ้ย
เบื่อ
เซ็งเป็ด
เซ็งไก่
ฉันเซ็งห่าง
ไป
น่าสงสารจนร้องไห้ไม่ออกเลย พูดโกหกได้หน้าด้านๆ มีหนำซ้ำจะพวกเด็กคนอื่น ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องของเพื่อนแม้แต่นิดเดียว ไม่เหมือนกับพวกเด็กๆที่เคยสอนมา อย่างน้อยที่สุดพวกเขาก็รู้จักคำว่าเพื่อน
เด็กที่เคยสอนมาเป็นยังไงนั้นมันไม่เกี่ยวหรอก
เอ๊ะ
การเอาเด็กสองกลุ่มมาเปรียบเทียบกัน ก็เหมือนกับไปตราหน้าว่าเขาไม่ดีซึ่งก็ไม่ต่างกับสังคมที่มองเขา และตัวหลานตอนนี้ ไม่ได้พยายามเข้าใจนักเรียนของตนเลยสักนิดแม่ ช่างน่าผิดหวังจริงๆ
คุณหนู
คงจะเป็นอย่างที่คุณปู่พูด ฉันไม่สมกับเป็นครูเลย
อย่าพูดอะไรอย่างนั้นสิครับ คุณหนูนะ ยอมทิ้งตำแหน่งทายาทโอเอโดะรุ่นที่สี่ เพื่อเลือกที่จะเป็นครูนะครับ กรุณาอย่าพูดอย่างนั้นอีกนะครับ ไม่ ไม่สมกับเป็นตัวคุณหนูเลย
ทำไมถึงไม่ลองเริ่มใหม่อีกครั้งล่ะครับคุณหนูครับ มองเข้าไปในตาของพวกเขาแล้วก็ชนกันดูสักตั้งหนึ่งครับ
ทุกคน ขอบใจนะ จริงด้วยสินะ อรุณสวัสดิ์ มีเรื่องจะคุยด้วย
ฉันไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับครูอย่างเธอหรอก
ครูอยากรู้เรื่องจริงๆที่เกิดขึ้น ในคืนวันที่เกิดเหตุ มีคนเห็นเธออยู่ที่นั่นด้วยนะ มันยังไงกันอะ เธออยู่แถวๆที่เกิดเหตุเหรอ ขอร้องละ บอกเรื่องจริงมาเถอะนะ ครูอยากฟังจากปากของเธอเอง บอกไม่ได้เหรอ
เออฉันอยู่แถวนั้น
งั้นทำไมต้องโกหกว่าอยู่บ้านด้วยเล่า
พูดเรื่องจริงไปจะมีใครหน้าไหนเชื่อล่ะ แค่อยู่แถวนั้น กลับถูกยัดเยียดว่าเป็นคนร้ายแล้ว อย่างนี้ทุกทีเลยพอมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นคนแรกที่จะโดนสงสัยก็คือฉันเสมอเลย อย่างตอนประถม เรื่องเงินค่าอุปกรณ์ที่ถูกขโมย พอมอต้นก็โดนกล่าวหาว่าขโมยเงินเพื่อนอีก ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันต้องโดนคนแรก ถึงจะยืนกรานว่าไม่ได้ทำ ก็ไม่เห็นมีหน้าไหนมันเชื่อฉันสักคนเดียว
คาสมะ ไม่ได้ทำ จริงๆอย่างนั้นสินะ
ไม่ได้ทำ จริงอยู่ว่าที่ในคืนนั้นฉันอยู่แถวนั้น แต่ก็แค่นั้นจริงๆ
ครูเชื่อเธอ ถึงครูคนอื่นหรือว่าตำรวจจะคิดยังไง แต่สำหรับครูครูเชื่อเธอ
ไม่เอาไปฟ้องแน่เหรอ
ตัวฉันเนี่ยเป็นครูประจำชั้นของเธอนะ ไม่เอาเด็กตัวเองไปขายหรอก ขอบใจนะ ที่บอกเรื่องจริงกับครู เอาละ มาจับคนร้ายตัวจริงกันดีกว่า
ฮะ
คาสมะ คืนที่เกิดเหตุเธออยู่แถวนั้นนี่นะแล้วไม่เห็นคนที่น่าสงสัยบ้างเลยเหรอ
ไม่เห็นหรอก
แบบว่าได้ยินเสียงหรือว่าอะไรก็ได้นึกให้ออกสิ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เห็น เออ
พอจะนึกอะไรออกแล้วใช่ไหมล่ะ
ตอนนั้น ฉันเดินชนกับผู้ชายคนหนึ่ง
จริงเหรอ
เดินไม่มองหรือไงวะแก เฮ้ย ด้วยความโมโหฉันก็วิ่งตามมันไป แต่ก็พลาดกันซะก่อน
เป็น